สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธาพรพินโยเยกหนูอยู่ชั้นป.1/2 หนูอยู่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรี คุณครูประจำชั้นชื่อครูอรัญญาทิมน้อยค่ะ นี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองน้ำแข็งลอยได้อย่างไง ในวิธีทำนะคะ ก็จะมีเกลือ แล้วก็ช้อนนะคะ แล้วก็เชือก แล้วก็จานกับ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ เชือกมาไว้บนน้ำแข็งกันนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ใช่ไหมคะ น้ำแข็งติดมาแล้วนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ นี่ ไม่ร่วงด้วย เหนียวเหนียว